สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาทำก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้แบบง่ายๆเลยนะคะ ง่ายๆดูเสียง ง่ายจริงๆนะคะ ก็อันดับแรก เราก็ไปซื้อเครื่องพะโล้มาจากตลาดแถวบ้านนะคะ นี้ซื้อมาจากแถวบ้านห่อละห้าบาทเองอะแถวต่างจังหวัดถูกมากเลยอะ ห้าบาทหรือสิบบาทนี่แหละ ไม่เกินสิบบาทแน่นอน ก็คือต้มน้ำให้เดือด แล้วก็ใส่หัวหอมใหญ่ลงไปนะคะ จากนั้นเราก็ใส่เครื่องพะโล้ที่เขาให้มา เขาจะมีทั้งผงแล้วก็เป็นเครื่อง เอ่อ ตัวสมุนไพรด้วยนะคะ ที่ห่ออยู่ในผ้าขาวให้เราเรียบร้อยแล้ว อ่ะ เราก็ใส่ลงไป ต้มไปสักพักหนึ่งนะคะ แล้วจากนั้นเราก็จะมาเติมเครื่องปรุงกัน วัตถุดิบก็จะมีซอสฝาเขียว ใส่ไป อ่า สองช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้เราทำตั้งน้ำสำหรับทานสองคนนะ ก็เราก็เลยลดสูตรมา ก็เหลือแค่ว่าซอสฝาเขียวสองช้อนโต๊ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวสองช้อนโต๊ะ จริงๆแล้วก็ลองกะดูชิมๆดู ถ้าเกิดว่ามันยังไม่เข้มข้นมาก แล้วก็เติมไปได้อีกนะคะ อันนี้เพราะว่าอันนี้เราก็ทำครั้งแรกเหมือนกัน แต่ว่าออกมาก็อร่อยเลยนะ อ่า เราก็ไม่โต๊ะดีอะ โต๊ะเล็กๆพอ เพราะกลัวว่ามันจะเค็มนะคะ สองช้อนโต๊ะ แล้วก็จากนั้นก็ใส่ซีอิ๊วดำ หรือว่าซีอิ๊วซอสหวานนะคะ เพื่อเพิ่มสีสันให้กับตัวก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้ของเรา อันนี้เราใส่ไปแค่เกือบหนึ่งช้อนโต๊ะ อ่า เสร็จแล้ว ต่อจากนั้นก็มีรสเค็มแล้วเนาะ ก็ต้องเป็ดพะโล้มันก็ต้องมีหวานนะ เราก็จะใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ น้ำตาลมะพร้าวใส่ไป อ่า สองช้อนโต๊ะนะคะ อันดับแรกก็เติมใส่เหมือนเราก่อนก็ได้ ก็คือว่าใส่แค่แบบลองใส่สักหนึ่งช้อนดูก่อน แล้วก็เดี๋ยวลองชิม ถ้าเกิดมันไม่พอก็ใส่เพิ่มอีก จริงๆแล้วอันนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ช้อนโต๊ะหรอกแบบกะกะเอาอะ อืม ขูดหนึ่ง แต่ตอนหลังก็เติมไปอีกสองขูดนะ แล้วก็ใส่เกลือไปอีกหนึ่งช้อนชาค่ะ ก็วิธีทำอาหารก็แบบมันไม่ได้ตวงเป๊ะๆอะ ใช้ ใช้ชิมเอา เติมน้อยๆก่อน ถ้ามันขาดอะไรเราค่อยเติมเพิ่มไป เพราะถ้าเราเติมเยอะไปเลยตั้งแต่แรก มันแก้ยากแหละ มันก็ต้องไปเติมน้ำเติมอะไรเพิ่มให้มันเจือจางใช่ไหมคะ อืม เสร็จแล้ว เครื่องปรุงส่วนผสมเสร็จแล้ว เป็นไง ง่ายมากเลยอะ เพราะว่าเราส่วนใหญ่ก็เครื่องพะโล้อะไรก็ซื้อสำเร็จมาอยู่แล้วเนาะ มันก็ต้องส่วนใหญ่คนก็ซื้อสำเร็จอยู่แล้วแหละ มันไม่มีใครทำเองหรอกมั้ง อ้อ อันดับแรกตอนต้มน้ำลืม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  มันมีนี่สามเกลอก็คือต้องโขลก พริกไทย รากผักชีแล้วก็กระเทียมใส่เข้าไปด้วยตั้งแต่เริ่มแรกกับใส่หัวหอมน่ะ อืม มันก็จะได้หอมกลิ่นพริกไทยขึ้นมานะคะ ประมาณสองช้อนโต๊ะที่ใส่ไปนะคะ สามเกลอ สามเกลออย่าลืมนะ อ่า เสร็จแล้ว ต่อไปก็ไปลวกเส้นแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้กินกันแล้วจ้ะ ลวกเส้นก็อันนี้เรากินเป็นเส้นเล็กนะคะ ก็ลวกเส้นใส่น้ำมัน ไปนิดนึง
ชิมก่อนนะว่ามันได้แล้ว
ที่ถ้วยเพื่อว่าไม่ให้เส้นติดนะจ๊ะ อ่า แต่มันก็ติดอยู่ดี <laughs> เพราะเรามัวแต่ถ่ายวิดีโอ เส้นมันก็เลยติด อ่า แล้วก็คลุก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 กันใส่กระเทียมสักหน่อยนึง ให้มันหอมหอม แล้วก็จากนั้นก็ผัก บุ้ง ถ้าใครมีเป็นผักบุ้งก็ได้ คะน้าก็ได้ ถั่วงอกก็ได้ หรือจะใส่ทั้งสามอย่างเลยก็ได้นะคะ กินผักเยอะๆ ดีต่อสุขภาพนะจ๊ะ เห็นไหม อันนี้อุปกรณ์เราก็ง่อยๆกากๆมาก เพราะเรายังไม่เคยทำก๋วยเตี๋ยวมาก่อนเลย ก็เอาที่มันมีในบ้านนะมาใช้ จริงๆแล้วถ้ามีตะกร้อจะสะดวกมากเลย มันก็จะได้รวดเร็วนะคะ อันนี้เราไม่มี เราก็ลวกเข้าไปในหม้อ แล้วก็ใช้คีบขึ้นมาเอา อ่า ใกล้ได้กินแล้ว ใกล้ได้กินแล้ว อืม ดูหน้าตาพอได้อยู่นะคะ มาแล้ว จากนั้น เราก็มาตักเป็ดใส่ถ้วยแล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้ของเราชามนี้ ทำง่ายมากๆ รู้สึกแบบว่า เฮ้ย ฉันทำได้อะไรเงี้ย เพราะแต่ก่อนก็เป็นคนไม่เข้าครัวเลย ตั้งแต่โควิดมานี่ก็ได้ไปหลายเมนูแล้วนะ turn pro แล้วนะ turn pro up level สุดๆไปเลย นอกจาก up level แล้วก็ up น้ำหนักด้วยเหมือนกัน เพราะแต่ละวันก็มานั่งคิด เอ๊ะ วันนี้กินอะไรดี เป็นเหมือนกันไหม เฮ้ย หน้าตามันได้อยู่อะ ได้อยู่ที่แปลว่าได้อยู่จริงๆนะ ไม่ใช่ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้นะ <laughs> ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้ของเรา แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าจะทำเมนูอะไร แล้วก็จะถ่ายมาอีก เพราะว่า เป็นกิจกรรมช่วงนี้ กิจกรรมหลักช่วงนี้เลย อยู่บ้าน หาอะไรทำทานกินกันนะคะ